สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ 5 ตุลาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin โปรแกรมการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันนี้โปรโมเตอร์แม็กจันดีส่งโปรแกรมการแข่งขันมาให้หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ทั้ง4คู่ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้นะ เป็น4คู่ที่เบียดคู่ขี้สูสีได้เสียถึงฎีกา ไปที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งดาวแดงเอนนี่มวยไทยปะทะพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิ113ดาวแดงเนี่ย18จากสงขลานะซ้อมอยู่เอนนี่มวยไทยนวมินทร์ขณะที่พลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิ22จากยโสธรซ้อมอยู่สสมหมายบางกะปิ ฟอร์มล่าสุดของดาวแดงนะแพ้พี่ชายลูกบ้านใหม่ชนะน็อกยก3ยอดน้ำเหนือ NP Boxing ชนะเพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งขณะที่พลอยรุ่งเพชรแพ้น็อกยก4เพชรพนมสอสละชีพชนะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพแพ้น็อกยก2เพชรเอกเกียรติจำรูน เปิดเกมเนี่ยมวยขวาดาวแดง ในเนี่ย คือเครื่องหมายการค้าที่ดาวแดงมีอยู่นะดาวแดงนี่เป็นมวยเข่าในอาชีพในคือเครื่องหมายการค้า เปิดเกมนอกนี่มีแข้งขวาขณะที่พลอยรุ่งเพชรนี่จังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวาอดีตแชมป์108ช่อง7นะ จังหวะฝีมือแข้งขวาพริ้วเหลี่ยมเยอะ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ดาวแดง ชอบไปที่ในยืนระยะดูดีกว่า วันนี้เบียดชนเบียดชนมองว่าดาวแดงเนี่ยลูกขยันดูเยอะดูหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตุ๋ยหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูหงแดงมองว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เนี่ยประเภทเด็กดองนะยอดมณีสวนจากคาเฟ่วันนี้ปะทะเพชรโกยศแบงค์ยูโร105เก๋าเกมก็ต้องยอดมณีเนี่ย30จากสตูลขณะที่สดแรงขึ้นมา22จากปัตตานีก็ต้องเพชรโกยศฟอร์มล่าสุดของยอดมณีชนะเพชรเดือดออุดรแพ้ลาวสตาร์เกียรติธงยศสุดท้ายนะชิงแชมป์105ปอนด์ช่อง3แพ้น็อกยก4ลาวสตาร์เกียรติธงยศขณะที่เพชรโกยศเนี่ย เพชรโกยศดาวรุ่งฟอร์มฮิตฮอตนะ3ฟอร์มล่าสุดเนี่ย ไม่มีคำว่าแพ้ชนะน็อกยก2พยัคฆ์อีสาน AK5 พยัคฆ์มวยไทย ชนะน็อกยก4ปราบไพรีสอสว่างยิมสุดท้ายชนะเคนแจ็คสันมวยไทย เปิดเกมเก๋าเกมยอดมณีเป็นมวยขวานะประเภทเด็กดองในเหนียว แข้งขวาหมัดขวาโอ้โหขอบอกว่าเก๋ากึกขณะที่คู่ต่อสู้นะเพชรโกยศสดมากๆเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือแข้งขวาจัดจ้านในแกร่งฟอร์มเนี่ยเยี่ยมยอดมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรโกยศนะหนุ่มแน่นไฟแรงวันนี้เบียดบทเบียดบท เพชรโกยศจะเบียดเฉือนชนะรุ่นพี่นะอย่างยอดมณีสวนจากคาเฟ่เด็กดองจากสตูลได้แบบเบียดเบียดนี่คือคู่2ศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่5ตุลาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มาที่คู่เอกเนี่ยต่อน้ำหนัก2ปอนด์นะชูทรัพย์ส.สละชีพวันนี้ชก116เจอกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง118ชูทรัพย์เนี่ย25จากสารคามซ้อมอยู่ต่ออิทธิพรอุดรธานีขณะที่เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง18จากชุมพรซ้อมอยู่เกียรติยอดยิ่งชุมพร ฟอร์มล่าสุดของชูทรัพย์นะแพ้รักชุมพรท่าแสยาสัตว์ แพ้น็อกยก2ซันเดย์บุ้มเด็กเซียนสุดท้ายชนะน็อกยก4เพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันหนึ่ง ขณะที่ฟอร์มล่าสุดของเพชรอันดาเนี่ยสวยงามชนะน็อกยก2ลูฟี่ตองพัทลุง ชนะมนัสตอแย้มสวนชนะน็อกยก3เครือหาดช5พยัคฆ์ จังหวะฝีมือชูทรัพย์นี่ขวาแข้งขวาศอกคมหลักเหลี่ยม IQ ดีมากๆขณะที่เพชรอันวานี่สรีระรูปร่างดีเข่าแหลมแทงเจ็บนอกนี่มีแข้งขวาศอกคมในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงซื้อไปที่2ปอนด์ของเพชรอันวานะสรีระรูปร่างดีโอเคเก๋าอาจจะเป็นรองกระดูกเป็นรองแต่วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยวันนี้เบียดชนเบียดชนหงแดงบอกว่าแรงเบียดแรงปะทะ เวทดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างชูทรัพย์ส.สละชีพได้แบบเบียดเบียด มาที่คู่4เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งเจอกับตาลเดี่ยวปอประวิตรหรือไก่แจ้แรงสิทธิ์107เพชรชุมพร22จากชุมพรนะช้อมอยู่ เกียรติยอดยิ่งชุมพรขณะที่ตาลเดี่ยวปอประวิตรเนี่ย27จากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ปอประวิตรกาฬสินธุ์ เพชรชุมพรเนี่ย22ฟอร์มล่าสุดชนะนอกยก2แสนซนซิลมวยไทยชนะนอกยก4หยกมณีสวนจากคาเฟ่แพ้3ต่อสอบุญชัย ขณะที่ตาลเดี่ยวนะจอมเก๋าวัย27จากกาฬสินธุ์ชนะ ภูผาต้า 1,000% แพ้เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ชนะเพชรน้ำหนึ่ง รัก ไกรเดชา มวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะเปิดเกมขาแลกขาลุย เพชรชุมพรเนี่ยแข้งขวาซ้ายหน้าดี หมัด ซ้ายขวารุนแรงขณะที่ในแกร่งนะเดินเสียบเดินแทง มวยในดีขณะที่ตาลเดี่ยวเนี่ย มวยขวารุกรับดีแข้งขวานี่ดีมากในเหนียว มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่รักชุมพรเกียรติยอดยิ่งชอบไปที่ สรีระรูปร่างนะชอบไปที่เปิดเกม แข้งเนี่ยซ้ายขวาออกได้ดีมากๆขณะที่ในดูดีวันนี้จะเบียดเฉือนชนะตาลเดี่ยวปอประวิตรเบียดเบียดซึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งของตาลเดี่ยว นี่คือศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ 5 ตุลาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ข้อมูลมวยเนี่ยนะขอบอกว่าเป็นข้อมูลมวยเบื้องต้นนะถ้าต้องการอัปเดตก็ต้องติดตามไลฟ์สด ข้อมูลทางตรงศึกเจ้ามวยไทยในวันเสาร์นะจะมาพร้อมเรทความเคลื่อนไหวต่างๆวันนั้นมาครบ วันนี้มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่ เพชรอันดานะวันนี้ดูว่า2ปอนด์ใหญ่ลอยกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชนแรงปะทะดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะชูทรัพย์สอสละชีพนี่คือชอบหนึ่งชอบไปที่เพชรอันดาชอบ2ชอบไปที่เพชรโกยศแบงค์ยูโรชอบไปที่สดอาวุธหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างยอดมณีสวนจากคาเฟ่สนุกส่วนชอบ3นะหงแดงชอบไปที่ดาวแดงเอนนี่มวยไทยชอบไปที่ขยันนะยืนระยะดูดีในเหนียวแน่นวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิเบียดผิดเบียดเบียดนี่คือชอบ3ส่วนชอบ4ชี้ชัดไปที่รักชุมพรเกียรติยอดยิ่งวันนี้ดูว่าในแกร่งแรงทั่วแผ่นขณะที่คู่ต่อสู้เป็นการกลับมาอีกครั้งวันนี้จะเบียดเฉือนชนะตาลเดี่ยวปอประวิตรสนุกนี่คือศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ 5 ตุลาคมโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแหงเฮงๆรวยกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ